หนุ่มไทยกลับถึงบ้านหลังจบชชอชโค้ชพัคเผยทุกคนทำเต็มที่แล้ว วันที่ 28 สิงหาคม 2566 เวลา 13:30 น.ณ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยเดินทางกลับมาถึงบ้านหลังจบอันดับ 10 ในการแข่งขัน PPTV วอลเลย์บอลชายชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 22 ปี 2023 ณ เมืองอูเมียประเทศอิหร่าน ทีมหนุ่มไทยพ่ายให้กับอินโดนีเซียคู่ปรับร่วมอาเซียน 0-3 เซตในรอบชิงอันดับ 9 ทำให้จบอันดับ 10 ของศึกชิงแชมป์เอเชียแต่ยังเป็นผลงานที่ดีที่สุดในรอบ 4 สมัยหลังโดยปี 2017 จบอัน 11 ปี 2019 จบอันดับ 11 และปี 2021 จบในอันดับที่ 15 พักกีวอนกุนซือชาวเกาหลีของทีมชาติไทยเผยว่าผลการแข่งขันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้แต่ว่าพวกเราทำอย่างเต็มที่ที่สุด สำหรับการเป็นโค้ชฟอร์มการเล่นของนักกีฬาไม่มีครั้งโค้ชที่ดีที่สุดอยู่แล้วแต่การแข่งขันครั้งนี้ถึงแม้เราจะทำได้ไม่ 100% แต่ก็อยู่ที่ประเทศ 80-90% สำหรับทีมหนุ่มไทยจะปล่อยให้นักกีฬาพักผ่อนก่อนจะเรียกตัวกลับมาฝึกซ้อมอีกครั้งในวันที่ 1 กันยายน 2566 และยังมีโปรแกรมแข่งขันรายการสุดท้ายของฤดูกาลคือวอลเลย์บอลชายเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ปี 2022 ณ เมืองหางโจวประเทศจีนวันที่ 19-26 กันยายน 2566